บอสตันสหรัฐอเมริกา
อืม
คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยค่ะใครคะ
เออ
และไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายข้อความที่ส่งหาคุณกติกเรียกตัวเองว่าผม
ครับ
แต่ในเพจมีคำว่านะคะ
วันนี้โพสต์ล่าสุดนะคะ
อ่า
อ่า
ตำรวจชุดสืบสวนขยายผลต่อค่ะก็ ขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของไลน์อะค่ะ
ครับ
ไลน์ที่ส่งหาคุณกติกโดยใช้ ไลน์ ไอ ดี ของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ คือตำรวจบอกว่าฐานข้อมูลเชิงลึกของตำรวจไซเบอร์ยืนยันว่าเป็นการโทรจากบอสตันเหมือนกัน
อืม
บอสตันสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
โอ้ใช้ไลน์ก็บอสตัน
ไลน์ก็บอสตันสหรัฐอเมริกาโพสต์ Facebook ของคุณแตงโมก็บอสตันสหรัฐอเมริกา
อ่า
แหล่งที่มาเดียวกันค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะตำรวจบอกว่ามือมืดเนี้ย ติดต่อโดยการโทรไลน์ โทรไลน์กับคนใกล้ชิดที่คุณแตงโมเขา